ให้อันนิดเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดสุวรรณนะคะ วัดสุวรรณมีปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนี่
กินเลยกินดิเพื่อนกินสิ กิน กิน
ตัวใหญ่มากเลย
นี่นี่นี่ให้อาหารด้วย
ตัวใหญ่มากให้อาหารด้วยเหรอลูกโอเค วันนี้น้องอันดิวมาให้อาหารปลาช่อนอเมซอนนะคะโอ้โหตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ยเนี่ยไปดูตัวนี้ไปดูตัวนี้เนี่ย
อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก
ตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ใครจะมาดูมาได้นะคะ ที่วัดสุวรรณนะคะ
วัดสุวรรณปลาช่อนใหญ่มากเลยครับ
เออ อ่าปลาช่อนใหญ่มากใช่ไหมโอ้
เดี๋ยวนะป้าเผือกปลาเผือกครับปลาเผือก
อ่า มีปลาเผือกด้วยปลาเผือก
ปลาเผือกไป
นี่นี่นี่เขาขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้โหยหุบหุบหุบตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้
เอาเอาออกไปนู่นลูก
โอ้ไม่ได้มีแค่ปลา มีจระเข้ด้วย
โยนไปทางโน้น โยนไปทางโน้น ระวังมันจะกระโดดขึ้นมางับ
โอ้ตัวตัวนี้นะครับมีตัวนี้อยู่นะ
ระวังจะกระโดดขึ้นมางับเป็นดิว โน่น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 เป็นดิวโน่นโอ้โห
เออ เฮ้ยหางมันหางมัน
ย
ขึ้นมาขึ้นมาน้องปลาช่อนปลาช่อน้
โอ ใครอยากให้อาหารปลาช่อนนะคะ
เฮ้ย
ปลาช่อนอเมซอนมาได้นะคะที่วัดสุวรรณนะคะ
กินกินกิน กินอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ปลาตัวใหญ่มากๆ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอุ้ย
นี่ค่ะ มาดูตัวนี้ค่ะ
มันมันเมื่อกี้มันตีอีกตัวหนึ่งนี่ปลาช่อนครับปลาช่อน
ดูตัวนี้ นี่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 
อันนี้คือปลาช่อนอเมซอนนะครับ
ใช่ นี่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 
นี่ถ้าจะเป็นตัวนี้จะเป็นปลาไหวมังนะผมไม่รู้
นี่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 ปลาปลาดุกปลาดุกยักษ์
ปลาเข้าไป
โอ้โห
ปลาลงไปมันจะมี
นี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ลอยขึ้นมาโยนโยนไปตรงปากเขาเนี่ยอ้า
เยอะอ่ะนี่ครับ
วนี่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 
เขาไม่กิน
นี่คือปลาช่อนอเมซอนโอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนั้น เฮ้ยตอนนั้นนี่นี่นี่เขากินไหมเขากินไหม
อืม
ลองดูดู
อืม
ปลาเผือกปลาเผือกครับปลาเผือกสองตัวเลยครับ
นี่มาดูตัวนี้ลูกมาดูตัวนี้แล้วตัวนี้นี่
ตัวนี้ไม่ขยับเลยมันตายปะเนี่ย
โอ้ไม่ตาย
ย่าตรงนั้นมีปลาเผือกสองตัว
เออโอ้โห
เกือบเข้าท่อแล้ว
ตัวใหญ่มากๆเลย
เฮ้ยปลาปลาเผือกสามตัวผมจะปั้นไปเรื่องก้อนนะ
อืมวัดสุวรรณนะคะวัดสุวรรณค่ะ
นี่นะครับ นี่ ยังให้อาหารไม่เสร็จเลยครับ
แหม
ย่าย่าย่ามาดูตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่มาก
อาหาร นี่นี่ย่าชอบดูตัวนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ตัวนี้มันใหญ่มาก